สบายดีไหมเท้า
สบายดี
เนาะพี่น้องซึ่งเมื่อนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาอ่าแม่เฒ่ากระแดงอีกตามเคยเนาะซึ่งมาในมื้อนี้ก็
เจ้า
นี่แหละ เอาของฝากมาให้เพิ่นเนาะ
อืม ขอมกขอบใจ
เป็นเกิบแล้วก็แพตาโลเนาะพี่น้องก็คือเป็นของหลวงตาหั่นแหละบ่าวพรก็ แบ่งมาให้ทั้งแม่เฒ่ากระแดงเนาะ อายุแม่เฒ่าจักปีแหละ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบถ้วนนี่บ่ อื
เจ้า
มอืมอืมอืมเป็นได้พันดีอยู่บ่
<laughs> บ่ได้พันลูกเอ้ย
บ่ได้พันบ่
คันพันแม่บอกโลด
อืมโดยโดย ลองใส่มันดูไม่เท่าเกิบนะได้บ่ บ่ฮู้ว่าพอดีอยู่บ่ เบอร์สิบเอ็ดจักว่าใหญ่กว่าเจ้าบ่จัก
ใหญ่กว่าและเบอร์สิบเอ็ดเลย เบอร์เก้า
เจ้าใส่นั่นบ่
ยา อืม
อื
ยาแล้วขอมกขอบใจลูกเอ้ย
ม โดยโดยก็ใส่ได้อยู่เนาะ
ให้ลูกมันลูกเยินอืม
อ่า
ใช้ได้อยู่
ถ้าว่ามันยาวก็ตัดก้นออก
<laughs> ไพ่จะไปตัดคน เกิบ <laughs> โอ้ยเบานะ
แต่ว่าเกิบเกิบเนี่ยนี่ใส่ลมเนาะไม่เท่าเนาะแต่ว่ามันจะยาวเลยตีนเนาะ
เจ้าล้ม ล้มลูกเอ้ยอืม
อืมอืม เห็นไม่เท่าเพิ่นบ่ได้ใส่เกิบเนาะพี่น้องเนี่ยเวลาเพิ่นย่างก็ตีนพะเวิมพะเวิมอยู่
<laughs>
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไม่เท่า
เจ้ากินแล้ว
ได้ยังกิน
กินหน่อไม้ ไปหาหวานนี่
อืม
หาหน่อไม้มาแกง
กินแต่หน่อไม้อะไรเนาะไม่เท่าเนาะ
<laughs> บ่มีแนวกินกินหน่อไม้แล้วลูกเอ้ย
อืม
คันว่าเงินอยากชื่อปูชื่อป้าก็บ่ได้กินหน่อไม้นี่นะ แกงได้กำหนึ่งก็แกงแกงชะจุดจีแกงชะเขียด
เนาะ
กิน
นอกจากหน่อไม้แล้วมีหยังอีกไม่เท่าที่เจ้า
แมงจุดจีเขียดไปหา
อ๋อ
หาเขียดหาจุดจี
ลูกจี้ยามฝนตกใหม่เนี่ยมันจะออกเลยเนาะ
ออกแล้วเดือนสี่เนี่ยกำลังแล้ว
กำลังบ่ไม่เท่าบ่
กำลังมันออก
คั่วแล้วจ้ำแจ่วเพชรแซ่บเลยเนาะ
เจ้า เจ้าแช่บครัวแล้วก็ตั้มแจว
คั่วจับจี้
กิน
อืม
กินตามฮาบ่มีเนี่ยเลยเฮ็ดได้ลูกเอ้ย ว้าว
นอกจากจี้แล้วก็จะรอเนาะจะหน่อยเนาะไม่เท่าเนาะ
กินแจ จีรอจักจันจะหน่อยนี่
อืม
มันออกแล้วก็จักจัน จุดจี
โดยเนาะก็คือบ้านของแม่เฒ่านะอยู่บ้านหนองแวงเมืองพลานไซแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะ
เจ้าอืม
ซึ่งบ้านหนองแวงในเมืองจำพรก็มีนะพี่น้อง สื่อซ้ำกันหลายถ้าเป็นฝั่งไทยก็มีคือกันบ้านหนองแวง
เจ้า
เนาะสื่อซ้ำกันหลายนะพี่น้องเนาะสื่อบ้านนะนะ แม่เฒ่าในอายุเจ็ดสิบบ่
เจ้า
เจ็ดสิบถ้วนเนาะ
เจ้า
อืมหลายคนก็บอกว่าแม่เฒ่านี่ใบ้หวยนี่เก่งนะพี่น้อง
<laughs>
บางคนก็บอกว่าชื่อโลดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง
เจ้า
อ่าลองซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้พันดีเลยเนาะแม่ใหญ่ แต่ก่อนน่ะพันดีดีนะพี่น้องช่วงอัน ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนาะ
เจ้า
อ่า ก็ก็ที่บ่าวพรจะฮู้แม่เฒ่านั้นแนวนี้เนาะพี่น้องก็คือ อ่าได้เดินทางไปบ้านสนุนไซจะฮู้บ่แม่เฒ่าบ้านสนุนไซ
จากแม่บ่ได้ไปลูกเอ้ยแม่บ่เคยไป
ก็คือบ้านพ่อเฒ่าโจยนั่นแหละเนาะแล้วก็มีอันเขาเอิ้นอิหยัง คนหนึ่งที่ไปเฮ็ดงานก่อสร้างนั่นเพิ่นก็เลยแนะนำมาแหละอ่าแนะนำมาว่าแม่เฒ่าเพิ่นนี่แหละทุกข์ยากเนาะพี่น้องก็เลยได้ตามมามื้อนั้นนั่นแหละเนาะก็ได้ถามเพิ่นว่าคนที่เคยถูกหวยถูกเลขก็เคยมาถ่ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเคยมาถ่ายเพิ่นครั้งหนึ่งเนาะแม่เฒ่า
เจ้า
หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่ได้มาอีกเลย แล้วก็คนที่ถูกเลขอัน สิบสอง ล้านบาทนี่เพิ่นก็เคยไปถ่ายลุงโจยคือกันนะพี่น้อง เคยไปถ่ายลุงโจยคือกันบ่พรได้เฮาก็ฮู้เนาะ
อืม
อืมแต่บัดนี้เพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ด YouTube นะคนนั้น แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาแต่หามาแต่กลางบ้านบ่กี้นี่
มาแต่ไปเฮือนเขาพี่น้องอยู่พุบ่แม่นพี่น้องล่ะไปลิ้นนี่แหละว่าว่าฉันไปลิ้น
เออ อาๆๆ
ไปหาลิ้นเพอเย็นนี่แหละมันฮ้อน
เออ มันร้อนอยู่บ่ได้เนาะ
เฮือนน่ะมันต่ำแล้วแม่ละไป
เออ
ไปหาลิ้นนี่แหละหากะมาแต่หากินแล้วก็ไปลิ้น
ไปหาอยู่หากินเบิดมื้อบ่แม่เฒ่า
บ่ได้มึนมือแล้วไปแต่เช้าๆแล้วก็แดดอุ่นหลังแล้วก็มา
แดดช่วงเที่ยงเนาะ
เจ้า
อืม
โอ้ยไปจนว่าเที่ยงโอ้ยไปบ่ได้แต่แม่นี่ยอมแล้ว
อยากเป็นลมเนาะ
โอ้ยฮ้อนแดด
อืม
ไปแล้วก็มามาแล้วก็ไปหาเพอเย็น
ก็คือแม่เฒ่าออกจากเรือนน่ะไปตั้งแต่เช้าๆบ่
ไปหากินฮะ
โดย
ไปแต่เช้าไปแต่ยาคูบ่ทันตำโป้ง
ป ประมาณห้าโมงเนาะห้าสิเข้าหกโมง
เจ้า
ประมาณแปดเก้าโมงก็มาบ่
อืมเจ้า
แดดร้อนออกมาพักผ่อนเนาะ
มาพักผ่อน
ก็คือทางแม่เฒ่ากะแดงเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าชื่อเพิ่นแนวใดชื่อเจ้าแนวใดก็แม่เฒ่า
เออบอกละมื้อนั้นนางคอย
อ๋อชื่อนางคอยเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางบ่าวพรก็จะใช้เพิ่นว่าแม่เฒ่ากะแดงเนาะก็คือทางแม่เฒ่านี่เพิ่นบ่เคยมีครอบครัวเนาะแม่เฒ่า
เจ้า เจ้า
ลูกเต้าแทบจะบ่เคยสร้างครอบครัวตั้งแต่เกิด
แต่เกิด
อืมอืมๆๆตั้งแต่เกิดเลยก็นี่แหละเนาะก็เลยอยู่คนเดียวมาตลอด
ตลอดปีว่า <laughs>
แต่ว่าพ่อแม่ของแม่เฒ่ากะแดงนี่อยู่อยู่ไสแม่
บ่มีแม่เฒ่ากระแดงนี่แม่ตายแต่อันนั้นแต่อายุสิบแปดสิบเก้านี่แหละ
อืม
เพิ่นเสียปะ
พ่อเด้ซะ
พ่อแห้งตายก่อนหันอีก
แต่ว่าอันลูกของเพิ่นมีจักคน
มีผู้เดียวนี่แหละ
มีแต่เจ้าผู้เดียวนี่
เจ้า
ปาโต
บ่มี
เพิ่นคือเอาลูกน้อยไปเนาะ
เออแน่เพิ่น พอหนีป่าได้แต่แม่ผู้เดียวนี่แหละ
โอ้คล้ายๆแบบว่า ช่วงเพิ่นสร้างก็ครอบครัวกับแม่เจ้าเลยพ่อหนีป้าแต่เจ้ายังน้อยเนาะ
เจ้า
เพิ่นก็น่าจะมีอันครอบครัวใหม่เนาะ
เจ้ามีหั้นแหละเพิ่นก็มีแล้วเพิ่นไป ไปไกลเพิ่นก็เอาไม้ ช่างไม้
โดย โดยโดย
แม่อยู่เฮือนก็เลี้ยงลูกผู้เดียว เลี้ยงไปตามผักตามหญ้าตามทุกข์ตามยากนี่แหละ
ก็คือเลี้ยงเจ้านี่เนาะ
นี่ เจ้าเลี้ยงใช้หอยใช้กระปูนี่แหละลูกเอ้ย ก็คือเพิ่นเลี้ยงแม่นี่แหละ ว่า
และที่นี่แหละบ้านเกิดของเพิ่นน่ะอยู่บ้านนี่บ่แม่เฒ่า
เจ้าอยู่ในนี้แหละแม่ก็
อยู่ในนี่เลย
บ้านเกิดเมืองนอนอืม
สรุปกับเพิ่นก็เลี้ยงลูกคนเดียวคือเลี้ยงเจ้านี่เนาะ
เจ้า
เลี้ยงมาตลอดเพิ่นก็จนเสียเนาะ
อืม
เพิ่นเสียตอนอายุเจ้าสิบเก้าปีบ่
โอ้ยเพิ่นเสียได้ได้ชาวปลายปีนี่แหละ
สาวปลายปีแล้วอายุเจ้าตอนเจ้าเป็นชาวบ่เพิ่นเสีย
อืม
อ๋อ
ตอนเป็นนี่แหละ
โอ้
ชาวปลายปีเพิ่นเสียนี่
สาวปลายปีแล้วเนาะ
จนอายุค่อยสะเบิ่งเด้ออายุ สี่สิบห้าสี่สิบนี่แหละเพิ่นเสีย
โอ้อายุเจ้าสี่สิบ
สี่สิบปลายนี่แหละ
เพิ่นจึงได้เสียนั่นบ่
เจ้า
อืม อืมอืม แต่ว่าเฮือนเป็นเฮือนได้จ้ะแม่เฒ่าเฮือนมูลเฮือนมังนี่บ่มีบ่
บ่มี
เพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันเนาะ
เพิ่นก็ทุกข์คือกันนี่แหละ
อ๋อ ไร่นาตะกร้าแฮ่งบ่มีเนาะแม่เฒ่า
มันหัก มันหักมันเพแล้วก็ม้างออก
อ๋อ
ม้างทิ่มคือเพิ่นว่าแหละ
อืม
เฮ็ดไหม เฮ็ดก็คือเพิ่นว่าแหละหา บ้านบ้านบ้านเมืองได้ย่อฉอย
เฮือนเจ้านี่บ่
เจ้า
แต่ก่อนน่ะเจ้าเลี้ยงหยังจะแม่เฒ่าอันนี้คือเห็น
บ่ได้เลี้ยงเพียงลูกเอ้ยบ่มีเงินอยากชื่อฮอด หมูฮอดไก่เลี้ยงงัวควายเลี้ยงลูกเอ้ย
แต่ว่าเจ้าขังหยังจ้ะแม่เฒ่านี่
อันนี้หันคังแบ้คังงัวกลางคืนแล้วงัวหันเข้าตาราง แล้วแม่หันคังเมียนยัน
อ๋อ
มันเข้าตารางแล้วมันเดอะหันเด้
มันเด้อแหละเฮือนควายเนาะ
อืมยันเฮือนนี่ล่ม
อาๆๆเพราะว่า
อืม
งัวควายนี่เวลาอยากเข้าตลาดเนาะ
เข้าแล้วคือว่าสิเบิดขี่มันกองๆอยู่
อา
มันก็เข้าแหละ
ซึ่งบ้านเพิ่นก็ก็เป็นบ้านบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง
จ้าบ่ได้ย้ายพุ่น ลงไปพุ่นพุ่น
ประมาณจักหลังคาเรือนแม่เฒ่า
คือว่าสี่สิบนี่แหละระวังสี่สิบหลังคานี่แหละ
อื ม บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เจ้าบ่ได้ใหญ่ปานใด
อ้อ
ระวังชีชิบ
ก็มีวัดบ่แม่เฒ่าบ้านเจ้า
บ่มีดอก มีแต่ชลาและอันนี้เขาตั้งนะฮะในกลางบ้านนะชลา
บ่มีบ่ ศาลาวัดนี่บ่
ชลาอัน ร่วมชลาอันนี้แหละ
อ๋อ
ชลาร่วมว่าเขาร่วมมาเด้ร่วมมีเวียงมีงานนะเด้อยู่นาน
เอาง่ายคือห้องการบ้านเนาะ
เจ้า
แต่วัดยังบ่ทันมีเนาะแม่เฒ่า
บ่มี
เวลาไปทำบุญได้ซะแม่เฒ่า
ทำบุญก็ทำในชลาหั่นแหละ
อ๋อแสดงว่าเอาศาลานี่เป็นวัดเป็นทั้งวัดทั้งบ่อนรวมเนาะ
เจ้าอืม
อืม อืมอืม
เอาชลาอะไรเฮ็ด ดอน วัดดอนว่า
เวลาใส่บาตรได้จ้ะ
ใช้บาทก็ใช้นานเลย้
โอ ก็คือบ่อนเป็นวัดนั่นแหละเนาะแม่เฒ่าแต่ยังบ่ทันมีวัดก็เลยแบบว่าเป็นศาลาไว้ก่อน
เจ้า
อ่าๆแต่พ่อบ้านก็มีบ่บ้านนั่นนี่
มี
มีคือกันเนาะ
มีหั่นแหละพ่อบ้านเรา
อืมๆ ทางแม่เฒ่านี่ก็ศาสนาพุทธบ่แม่เฒ่า
อืม
อ๋อ
นาพุทธศาสนาอันนี้แหละ
โดย
ศาสนาพ่อแม่เขาพาถือพาเฮ็ดนี่แหละ บ่ได้ถือดอกศาสนาแนวอื่น
เวลายามบุญยามศีลก็คือสิบ่มีดอกเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มี
มีคือกันบ่
อันนี้เดือนชีนี่เด้อเขาเฮ็ดบุญบ้าน
บุญหยังแม่เฒ่า
บุญบ้าน
บุญกองข้าวเคยมีบ่
มีเฮ็ดแล้วแหละ
เฮ็ดแล้วแหละโอ
ยังยังบุญบ้านอีกบัดนี้เดือนชีนี่
้ ถ้าบุญใหญ่คือสิบ่มีดอกเนาะแม่เฒ่าเนาะ
บ่มีบ่มีดอกบุญใหญ่บ่มี
ฮะ บุญบั้งไฟไปสินะ
หึบ่มีแล้วบ่มีวัด บ่มีวัด
<laughs> บุญพระเวสสิคือบ่เคยมีดอกเนาะ
บุญพระเวทก็บ่มี
เพราะว่าเอาแต่บุญน้อยๆ
เอาแต่บุญน้อยๆบุญบ้านบุญกองเขา มาชั้นใด
เพราะว่า วัดบ้านเพิ่นยังบ่ทันมี
บ่มีวัด
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
อืม
เนาะพี่น้องก็มาหาทางแม่เฒ่าเป็นครั้งที่สอง เนาะ
เจ้า
ก็ได้นี่แหละของฝากเกิบกับแพตาโร่เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเอามาให้เพิ่นเสื้อผ้าก็พอมีอยู่บ่แม่เฒ่า
มีพอได้ห่มได้ถือ
สองสามโตนี่บ่
เจ้า
อืมอืมอืม
พอได้ห่มได้ถือนี่แหละ
โดย ป้าโธ่เนาะแม่เฒ่าก็อยู่คนเดียวมาตลอด ตั้งแต่เป็นชาวเนาะ
เจ้า
อ๋อ หัดเฮือนนี่แต่เฮิงแล้วบ่ซั้นแม่เฒ่าเฮือนหลังนี้
เจ้าแต่เพิ่งเติบแล้ว
ฮอดบ่จักสิบปี
หอดแล้วสิบปลายปี
อืม
สิบสอง
แต่ก่อนได้ใช่ตอนก่อนนี่แม่เฒ่าอยู่กับไผซะ
อยู่นั่นนี่อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
อยู่มาตลอด
แต่ไปหันตุ่มน้อยๆอืม แล้วก็มาเฮ็ดได้สิบปลายปีแล้วเหือนหลังอันนี้
อ๋อแต่ก่อนน่ะตูบน้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้อีก
เออ ตั้งแต่เป็นชาวก็อยู่คนเดียวมาตลอดบ่
อยู่ตลอดบ่ชีแล้ว
อ๋อ
ตลอด ยามไปรับจ้างดำนากับไปนะหมู่หมู่เอิ้นไปเด้อแม่เฒ่าแดงไป
แม่เฒ่าแดงเนาะเจ้าเอิ้น
หมู่เอิ้นไปใช้กับไปนะหมู่นี่แหละ ไปนะหมู่พอ
โดยโดย
พอได้ชื่อกินข้าวลูกเอ้ยเห็นได้บ่บ่มี ทุกข์ยาก
อืม
ไปรับจ้างรับบายพอได้กินพอได้อยาก พอได้อยู่ เชิมแรงเชิมง่าย กินมื้อเช้าแล้วมื้อแลงคือเพิ่นว่ากินแลงแล้วมื้ออื่น
โอ้
ไปนี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้ทางแม่เฒ่ามีข้าวเหลือจักโลตอนนี้
บ่ได้เรือเพียงหมดบ่มีฮอดข้าวจากมาแหลงมาง่าย
บ่มีจักข้าวเลยบ่มีข้าวเลย
<laughs> บ่มี
โอ้
ไปหาของแลกของเปลี่ยนแล้วก็ มามาแล้วก็กินมื้อเช้าแล้วมื้อแลง นึ่งมื้อเช้าแล้วก็แล้วมื้อแลง
อ๋อ อาๆ
คันบ่ได้ไปก็บ่ได้กิน คือเพิ่นว่า
สรุปข้าวตอนนี้ยังบ่มีจักโลเลย
ปะ บ่มีแม่ก็เว้าชัดเว้าชื่อนี่แหละ
โดยเชื่อเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเชื่อเพิ่นอยู่
<laughs>
สมมุติว่าบ่มีนี่ถ้าถ้าบ่มีอีหลีแม่เฒ่านี่ก็ต้องไปหาของมาแลกบ่
ไปหาของมาแลกมาเปลี่ยนนี่แหละไปหาหน่อไม้หาขวัดเขียด
เออ อาๆ
พอได้ธงหนึ่งช่องธงแล้วก็มาเปลี่ยนมาแลก
เออ
กิน
ถ้าบ่มีอีหลีก็มีบ่ชาวบ้านเอาให้
อืมมีเพิ่นคิดอีดูเอาของ
มีคือกันเนาะ
ของอันของกินให้เขาเขาก็ให้
เออ
คันว่าบ่มีเขาก็ปั้นให้เขาสุก มากิน แม่บ่ได้เว้าอำเว้าหอมแต่แม่เว้าโตจริงอะไร
โดยโดย
แม่จะเว้าตัวเพียง
ก็เชื่ออยู่เนาะพี่น้อง
อืม
ว่าพรน่ะเชื่อเพิ่นอยู่ก็เพิ่นก็บ่มีอีหลี
อืม
แล้วก็ผู้ที่แนะนำมาก็เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกว่าแม่เฒ่านี่ บ่เคยมีลูกมีผัว เป็นแม่กะแดงตั้งแต่เกิด
เจ้า
อยู่คนเดียวมาแต่เกิดเฮือนชานก็ชาวบ้านซอย
อืม
จั่งได้ส่ำนี้
เจ้าแม่นแหละ
แต่ว่า ไม้แป้นก็บ่มีทางในนะ
เนี่ยมันหักมันเพไปเลย คือแต่ทางนี้แหละเขาเอาใช้ให้
อ่า
ทางในบ่มี ก็คือ
แต่ว่าดินนี่ก็ตั้งขอดินเขาเจ้าอยู่
ดินคอดินเขา
อ่า
คอดินเฮือนหลังนี่เด้นี่หลังใหญ่อันนี้
โดย เพิ่นก็แบ่งให้พอได้อยู่เนาะ
เจ้าเขาแบ่งให้
อ่า
เขาว่านี่แหละแม่เฒ่าแดงเอ้ยอยู่ดินมาคอยนี่ แล้วก็อยู่ในนี้ปุกอยู่ในนี้
โดย แต่ว่าน้ำในนี่บ่อยากจะเว้าถึงบ่มีเลยเนาะแม่เฒ่า
ทางดิน บ่มีพุ่นละไปเอาอยู่บางเถื่อก็เอาน้ำเขานี่ บางเถื่อก็เอาเฮือนหลังนี้
อ่า
คอน้ำเขา คอก็บ่เอาหลายดอก หิวมาเทื่อละคุช่องคุ มาใช้
แต่ว่าน้ำกินเด้ใช่ไหมเฒ่า
น้ำกินหันไปตักอยู่น้ำช้างอยู่นอกพุ่น
อืม ใส่กระตุกแล้วหิ้วมาเนาะ
หิวเอา
น้ำอาบก็มาอาบใส่อาบ
อาบน้ำเข้านี่แหละน้ำเข้าจุ
อ๋อ
นี่เฮือนหลังนี้เฮือนหลังนั่น ขออาบ
โดย
อาบไปวันๆว่าคือหนังว่า <laughs> บ่มีแล้วก็อาบไปวันๆนี่แหละมาหาคออาบน้ำเขาอยู่ละเล็กละน้อยนี่แหละ เฮ็ดได้ ว่าเอา
คำว่าแม่เฒ่ามีน้ำสร้างบาดาลก็ยังโอเคเด้เนาะ
แล้วแม่แล้ว
ได้ได้อิ่วได้โยมใส่
เจ้า
อืม
มันบ่มีนี่แหละจะเฮ็ดได้ เชิญว่าอยากไปเฮ็ดมาดาน แต่ว่าเงินนี่อยากชื่อกินยังบ่ได้ยังชื่อมักพริกแป้งนัวยังบ่มีอันเงินลูกให้มื้อน่ะก็ชื่อมักพริกชื่อแป้งนัว
ได้ได้หลายเติบบ่
ได้หลายเติบ พอได้กิน กินประหยัดนี่แหละเฮ็ดได้ได้
เออ
อยากอะไรอยากชื่อยากินแน่ อยากอะไรอยากชื่อมักพริกแป้งนัวแน่
แม่แม่เฒ่าเป็นหยังอะนะ
เป็นวิน
เป็นวินบ่
เจ้า
อืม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  อืม
แต่ก็ชื่อยามากิน
โดย มื้อนั้นเอาให้ก็พอได้ชื่อมักเป็นนัว
แป้งนัวหมักเพชร
ทงตัวใดแม่เฒ่าเป็นนัว
ชาว
สาวพันหา
หมักพริกชิบ
อ่า
เกลืออีก <laughs> เออพอดีหมด
เออเบิดนะเนาะ พวกถ้วยพวกบ่วงก็มีอยู่บ่แม่เฒ่า
บ่มีแล้วนั่นได้
จักใบถ้วยบ่วง
ถ้วยก็ได้ใบเดียวอยู่ในเหือนหั่นได้
ไปพาขึ้นไปเบิ่งได้แม่เฒ่า
ใบหนึงหั่นได้อยู่นะ
เออ ไปขึ้นไป
คือลูก นี่ได้ถ้วยนี่ได้ อยากอ้ำอยากหอมเพียงลูกเอ้ย มีเพียง เหือนก็หกเหือนนี่ได้นี่ ที่ว่าอ้อมมาหอมเพียง
คือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้แม่เฒ่า
เออมีได้
บ่มีน้ำล้างบ่ อืม
เด้หมอกอ่ะหน่วยนึงนี่ ฮะ อืมคู่สองหน่วย อืม
ก็คืออันถ้วยน่ะสองใบเนาะ
เจ้า แล้ว
คู่กับสองกิ่ง
หมอหน่วยหนึ่ง
อ่า
นี่หมอแกง
อ่า
คู่สองหน่วย
ตัวนี้ก็แตกเนาะ
เจ้า
ใช้เครื่องปรุงเจ้า เครื่องปรุงอยู่ในหั้นบ่
เออนี่ได้เกลือ แป้งนัว
อืม
อยู่ในนี้
ปลาแดก
ปลาแดก
อืม
นี่แป้งนัว อันนี้ปลาแดก มาเท่านี้แหละถ้วยลูก
โดยโดย จักสิเฮ็ดได้บ่มีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
จากให้ได้ได้แล้วอยู่ตามเวรตามกรรมนี่แหละ อยู่ตามบาปนี่แหละจะให้ได้ได้ อยู่ไปว่าชีแหละฮะ
ก็คือเพิ่นอึดน้ำเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ล้างถ้วยก็บ่ค่อยสะดวกปานใดอ่าถ้าแม่นถ้าแม่นเพิ่นบ่อึดน้ำก็ถ้วยชามเพิ่นก็สิบ่มีขี้ฝุ่นเนาะ
นี่ได้หนามกะ
อันนี้บ่น้ำนะ
เจ้ามาเด้แม่กลัวเป็นครั้งแน่ได้ ขี้ผุ่นขี้เพอะนี่แหละ อ่า
บ่ให้ขี้ฝุ่นถึกบ่
เจ้า <laughs> กวบเมียน
น้ำจะดีนะใส่นะแม่เฒ่า
เออ น้ำอันนี้แหละใช่อันนี้แหละ เห็นได้ได้อ่ะขู่ขู่น้อยๆ
โอ้
ก็หิวเอานี่
เออ
หิวเอาเธอละน้อยช้ำนี้แหละ แล้วก็มาทอกใช้กันนี่
ล้างก็ยังบ่ ล้างก็บ่อยากร้อนปานใดเนาะแม่เฒ่าน้ำน้อย
เจ้า
เฮ็ดได้ได้ล้างล้างหุกเอาซื่อๆนี่แหละเนาะ
หุก นี่แหละหุกข้างหน้าแล้วฮะเด้มก็ร้อน
อ๋อ
ร้อนคือกัน อืม
น้ำก็น้อยเดียวเนาะพี่น้องอ๋อ
อืม
อ๋อ
หน่อยเดียวนะนี่ก็นี่ก็น้ำ กลัวเม่น อยากกินพูดถึก เอาอันนี้
พลอยก็คือสิบ่มี
บ่มี
พลอยปลาเทือนนั่นได้
บ่มีแล้วเขาบอกว่าบ่ว่าถูกแล้วบ่ จนขี่จักจี้บ่มีว่าว่าฉันเชีย ในบ้านนี่แม่นี่แหละกว่าหมู่กว่าบ้านกว่าเมือง
อ่า
อืม จนขี่จักจี้ก็บ่มี เก็บมาดังไพ่ได้นะ
อืมอืมอืมเอ้ายับมาไม่เท่ามัน
เจ้า อืมอันนี้คือคุณถือ
เลือดมีฝุ่นคือบ่
อืมเป็นอะไรกันใช่ ใช่นั่นอะไรกัน อืม
เฮือนก็ต่ำฮ้อนแฮงเนาะแม่เฒ่า
ห่อนอยู่บ่ได้ไปหาอยู่กลางบ้าน อืม
แต่ช่วงอันแม่เฒ่าเป็นสาวน่ะก็ บ่ได้คิดอยากมีครอบครัวบ่
บ่มีบ่คิดอยากเน็ต บ่คิดอยากได้บ่คิดอยากว่าบ่คิดอยากแอนบ่คิดอยากล้มนะผู้บ่าวนี่ <laughs> หมู่มาว่าก็คือคอยว่าให้เจ้า พวกลูกพังตะวางหั่นแหละลูกมากี่นี่หั่นแหละ
ก็คือผู้บ่าวมัน
บ่ชนยังว่าอยู่
ผู้บ่าวล้มมาลายเนาะ
บ่อึดผู้บ่าวบ่แม่นเราขี้คุยหัง แม่บ่อยากล้มแม่บ่อยากแอนแล้วก็ หลีกเขา
เอ่อแต่เพิ่นถ้าอยากล้มแล้วเนาะแม่เฒ่า
แม่น
เอ่อ
เพื่อนว่าบ่ว่าแล้วอยากแอนอยากล้มแล้วว่าก็จะปีชี้ช่อแล้วคนตะกี้ คนตะข้าวอันตะกี้โอ้บ่ว่าแล้วมาขำมา มาหุ่นหุ่นแล้วมาแอนผู้ชาวในบ้าน
อ๋อ
เขาแอนแต่ข้าวไต่กระบอง
อ่า
แม่ใช่บ่เขามาปลุกก็บ่ได้ชน เขาว่าโอ้ผู้ชาวเฮือนหลังอันนี้ขี้คุยอะไรบ่ได้ขี้คุย บอกโลดแม่เอ้ยบอกเขาเด้อว่าบ่ให้เขามาแอนก็ย่า
คือเจ้าบ่มักเนาะ
<laughs> บอกเขาโลดบ่ได้แอนได้บ่ได้แอนบ่ได้ล่มไผได้วะ เขาก็ย่าเขาก็ได้
<laughs>
เขาก็เช่า เขาก็เมื่อ
แต่ว่าแต่ว่าคนเกิดรุ่นแม่เฒ่าน่ะเพิ่นก็มีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ
มีมาแลหมู่คู่มัน
อ๋อ
นี่เฮือนหลังนี่ก็หมู่นี่
เออ
ผลจนได้ลูกไผ่ลูกเคยได้เล่นได้รอด
เออ
โตมันยังได้เล่นได้รอดบ่ได้เอาผัวคือเขา
เพิ่นก็อยู่สุขสบายแล้วเนาะแม่เฒ่า
เออ ผลได้เล่นได้หลอดได้เคยได้ไผ่
เออ
โตมอยู่ป่าวชีแล้วบ่ได้เอาผัว มันหมู่ว่าก็หัวและหยอกกันนะโตหังบ่เอาผัวว่าหัวแล้ว
หมู่เว้าแล้วก็หัวเนาะ
เออหัวพากันหัวแช่แช่ เฮาบ่อยากได้อ้าว
บ่อยากได้เนาะบ่ได้คิดเนาะแม่เฒ่า
บ่ได้คิดว่าอยากได้ผัวว่ะ
อา
โตพออยากได้ผัวอายุคนตะกี้พัด เช้า จักเอาผัว
เกือบสามสิบเนาะ
เช้าเช้า อายุเช้าช้ำชิบจักเอาผัวบ่คือเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ได้
อืม
ผลิตขึ้นเอาผัวผลิตขึ้นเอาเมียโอ้ยเช่าได้นี่บ่ได้เอาน้ำไผเด้อ บ่แจ้งได้
โอ้ก็เฮือนข้างๆนี่บ่อันหมู่เจ้าน่ะ
นี่เพื่อนอันนี้หมูแหละ
ผู้ ผู้ที่เพิ่นให้
เพิ่นพนำกินนี่เด้หมูแหละ
ผู้ที่เพิ่นให้อยู่ที่ดินนี่บ่
เจ้า ขี้ดินเพื่อนแหละนี่เด้อต่อออกมานี่ขี้ดินเพื่อนแหละนี่
อ๋อ เพิ่นให้อยู่เนาะ
เจ้าขอนำแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพูนได้แต่พ่อแม่เพิ่นยัง
อื ม อืม
หัวดินเพื่อน ขอนำเอื้อน้ำน้อง แล้วก็ปุกอยู่ อยู่ในนี่แหละ นี่ก็ล้านเฮือนหลังนี่ล้านลาวหันแหละล้านเฮือนหลังนั่นแหละ
อ๋อ อาๆ
ก็อยู่นำกันนี่แหละอยู่ใกล้กัน
บัดเพิ่นมีเพิ่นก็แบ่งเนาะ
แบ่ง
บัดเพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่แบ่ง
เออเพิ่นก็ลูกหลายเพิ่นก็บัด เพิ่นมีก็เพิ่นให้กินคือเพิ่นว่าหั่นแหละ ไข่เรือเอิกแล้วเพิ่นก็ได้ลูกเพิ่นหลานเพิ่นบ่แม่นน้อยๆลูกแปดเก้าคน
อา โอ้
บัดหลานอีกได้บาดเป็นเช้า ว่าเพิ่นก็ช้ำเนาะว่าลูกหลานเขาหลาย คันมันหลายก็เพิ่นแบ่งบ่เว้าดอก เพิ่นก็แบ่งให้กินอยู่บ่เว้า
บ่อนเฮ็ดกินกับบ่อนนี่แหละเนาะแม่เฒ่า
อันนี้แหละนี่เต้านี่แหละนี่ มันเฮ็ดกินกะ ฮะเบิ่งขี้ดินสือก็ยังบ่ได้ปัด
อา
ปัดก็ยังบ่ได้หลอน
อาๆๆอันนี้เป็นบ่อนนอนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มาแล เจ้า ว่าแมลงว่าอยากแบกไม้พลอยมาปัด
อืม บ่มีฮอดพลอยบ่แม่เฒ่า
บ่มีแล้วยังบ่ได้เอามายังบ่ได้เอานำเขา ก็เบิ่งกว่าบ่อยู่บ่นอนก็ยังมีเพียงบ่ลูกชาติก็บ่มีเพียงก็บ่มี
ผ้าห่มมุ้งก็บ่มี
มีแต่มุงขาดนั่นแหละได้กลาง
อา
คือเพิ่งเลิงเพิ่งเลิงอย่าว่าเอานะ
อันนี้คือชาวบ้านช่อยนะพี่น้องเอ้ย เนาะแม่เฒ่า
เจ้า
ชาวบ้านช่อยได้จั่งใดจั่งนี้ มุ้งกับมุ้งขาด
อืม
อืม ย่านแต่เพิ่นล่มป่องได้เวลากลางคืนเนาะ
อันนั้นแหละความเอาแหละกลางคืนบ่เห็นหุงมึงเถื่อกับไผผ่าเขาชองมาแล้วก็ ความเอา
ไฟฟ้าแบบมันหุ่งมาเฮือนเจ้านี่เนาะ
แม่นแล้ว ไผผ่าเฮือนหลังนี้ละหุง
เคยบ่แม่เฒ่าล่มป่องตัวนี้
บ่บ่เคยจักเทื่อเด้อ
มีแต่ค่อยยองไปเนาะ
เจ้า
อืม
บ่เคยลมดอก
ผัดนอนกลางคืนคือสิร้อนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
บ่ว่าหอนอาบน้ำตลอด
อ่า บ่มีพัดลมพัดลมบ่มีไฟคือว่าแหละ
เจ้าบ่มีหยังนะว่าว่าฉันเชื่อว่าตะว่าบาดเดียวว่าบ่มีหยังนะ
เนาะ
บ่มีหยังจักอย่างว่าว่าฉันเชีย
อ้าวเนาะแม่เฒ่า สำหรับคลิปนี้ก็ได้แวะมาหาเจ้า
เจ้า
ก็ได้ได้เอาของฝากของต้อนละเล็กละน้อยให้ มีแต่ว่าบัดมื้อหน้ามื้อในจักสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
เจ้า เจ้า
อ่าอ่ามื้อหน้ามื้อในจักสิมาเยี่ยมยามใหม่
เจ้า
ก็เป็นมาเป็นครั้งที่สองเนาะ
เจ้า
อ่าอ่า เพราะว่า บ้านของ อันแม่เฒ่ากระแด้นี่คือทางผ่านนะพี่น้องทางผ่านไปบ้านลุงโจยนั่นแหละซึ่งมื้อนี้บ่พรจะเดินทางไปบ้านลุงโจยก็เลยแวะมาหาเพิ่นก่อน แวะเพิ่นแล้วก็สิไปหาลุงโจยต่อนะเนาะพี่น้อง อ่า เอาแล้วแม่เฒ่าขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อ
เจ้าเอ้าอันนั้นแม่อันนี้เจ้า
อ่าอยู่ดีมีแฮงแม่เฒ่า สบายด
เจ้าสีบายดี